เฮ้ยเฮ้ยข้างซ้ายข้างบนซ้ายไม่ใช่หลังหลังโอ้ย มันมาแล้วมันไล่แล้ว โอ้ยเลือดเหลือ 11
เฮ้ยหนึ่งดอกไม่ตาย
11 11
続いて繋いで私がその言葉を叫ぶから描いて理想をその想いは誰にも触れさせない。ガラクタの声はそして響く愛のまま不器用に繋いで目いっぱいに想いをあげる。
มันไม่กดสักทีวะอ้าวกดแล้ว
All right, let's move out.
สไนมาแล้วจ้า
ตาย เจ็บอะเจ็บสัตว์มากอะ ร้อย
Headshot.
โอ้โห เก็บหมด
Okay, let's go.
นี่เราอยู่น้ำเงินกันแต่เราบุกแค่นี้เนี่ย
Headshot.
เกือบแตกแล้วกู น่าจะห้องเขียวอะ นี่แหลกๆก็อยู่ไหนอะ
โอ้โหย เอ
โอ้โหเกือบตายอัดหลังเต็ม
ผม หลังมาสองเลยโอ้
Okay, let's go.
มายาวมา
ๆเฮ้ย ไม่ดักโอ้โห
ตรงไหนอะ
สั้นหมดเลยยาวตัวหนึ่งนอกนั้นสั้นหมดเลยสั้นสองตัวยาวตัว เฮ้ยบนกระโดดแล้ว
ขวาเลย เยี่ยระเบิด
โอ้ยทำไมเราเหลือสองคนนะ
All right, let's move out.
เฮ้ยน็อตเล่นกลเลยไม่ไหวคนเดียวเก็บไม่ไหวสี่ตัวเนี่ย
โอ้
Headshot. Chain headshot.
แกแค่ไหน ไอ้ห่าสามเพชรหน้ากากเด้งเหลือ89อีกตัวอยู่ยาวอีกตัวนึงอีกตัวอยู่ยาวอีกตัวอยู่สั้นสั้น
อยู่ไหนอะ
สั้นตัวยาวตัว สั้นเข้าแล้วนะ
ดูยาวให้หน่อยนะ
สั้นเข้าแล้วยาวยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่สามแยกอยู่ ยาวอยู่สามแยกนะ
ตรงนี้ใช่ป่ะ
เออเนี่ยมันเนี่ยมันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้ามันยังอยู่ตรงหนังสืออะ เฮ้ยเฮ้ยข้างซ้ายข้างบนซ้ายไม่ใช่หลังหลังโอ้ย มันมาแล้วมันไล่แล้ว โอ้ยเลือดเหลือ 11 11 11 11มันไปบีไปบีบีบีมันอยู่บีมันอยู่บีมันเข้าบีแล้วเอ้ยมันอยู่ล่างเอ้ยมันลงมาแล้วมันสามแยกแล้วสามแยกสามแยก
เฮ้ยหนึ่งดอกไม่ตาย
ไปเอแล้วไปเอแล้วบีบักแล้วมันอยู่บีบัก อยู่บีบักนั่นแหละรอไว้รอไว้เล็งรอไว้ เล็งรอว่ามันกำลังจะไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเอ้ยมันไม่ไปแล้ววะ เอ้ยมันจะไปแล้วเอ้ยมันโยกไปโยกมาเลยเอ้ยมันลงแล้ววะ มันลงไปเอแล้วไปเอแล้วมันไปเอแล้วมันวางแล้วมันวางแล้ว วางแล้ว
Bomb has been planted.
มันอยู่ในห้อง A ในห้องเลยอะ ในห้องในห้อง
ห้องอะไร
ห้อง A ในห้องนั่นแหละห้อง A เลย
เก็บปืนไม่ได้
ห้อง A มันอยู่ในห้อง A โอ้ย
ตรงไหนอะซ้ายหรือขวา
ซ้ายซ้ายนั่นแหละนั่นแหละโอ้ย เสียลุ้นแทนวะ โอ้ย เอ้ยมันไม่ยิงมันเล่นมีดโอ้โห
เต็ม
เหมือนมันอ่อนให้อะมันไม่ควักปืนมายิงอะ เหมือนมันจะเล่นมีด
Bomb defused.
เหมือนมัน
เหมือนมันจะเหลา
ถามโดนมีดหรือเปล่า
เหมือนจะเหลา
Mission success. Okay, let's go.
โอ้คนก็มาเต็มเลยนี่ ไปประตูไม่อยู่แล้วเยอะ
ยาวตัวเดียว
ประตูประตูประตู เฮ้ย ยาวสามแยกก็ไม่มีใครดูฮะ
ยาวมีตัวเดียว
จริงเปล่า
อยู่ฐานสองตัว
ถอยหลังแป๊บ
ตัวหนึ่งยิงเล่นอีกตัวหนึ่งสไน
ไปละถอยหลัง
มันกำลังจะไปสมทบกับทีมมันที่อยู่ในห้องสมุด จะลงไปหนึ่งตัวแล้ว
อุ้ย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 ไม่รู้ได้ไงวะอุ้ยเพื่อนมาเว้ย
มันขว้างระเบิดนะ
อยู่มันอยู่ตรงไหนอยู่ในห้องปะอยู่ซ้ายปะไม่อยู่เว้ยไปยังไง
ในห้องไม่มีแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจศพ
Headshot.
อยู่ข้างบนนะข้างบนข้างบน
อุ้ยไม่ตายอ่ะนิดเดียว
13 13
ลูกหมดเฉยเมื่อกี้คู่แม่งหมดโอ้ยเซ็ง
เหลือ 13เอง
คู่เสือกหมดพอดี
Okay, let's go.
สับเป็นพอสับเป็นเดี่ยวแม่งก็หนีแล้ว สับไม่ทัน ทำไมเราสองคนตายคนแรก
นอนแม่วิ่ง
เฮ้ยทำไมไอ้ของบีมันโหดจังวะตัวเดิมเนี่ย น่าจะโปรมั้งเนี่ยเห็นมีคนพิมพ์แมวเรายศ
Blue team win.